ตอนนี้เราตระกูลสวี มีการแต่งงานสองครั้ง หนึ่งครั้งคือการแต่งงานกับตระกูลมั่งคั่งในเจียงเฉิง อีกหนึ่งครั้ง คือการแต่งงานกับชาวนา ดังนั้นคุณอยากให้ฉันแต่งงานกับใคร ตระกูลซุน ฉันก็รู้ว่าจะเป็นแบบนี้ คุณรู้ดีว่าตระกูลซุนตอนนี้ได้ พ่อ ถ้าคุณเข้าข้างพี่สาวขนาดนี้ ฉันจะกระโดดลงจากชั้นบน คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณยังไม่เห็นเลยหรือว่าพ่อเข้าข้างใคร คุณไม่เห็นจริงๆหรือ ฉันเห็นแน่นอน ถ้าฉันไม่ตามมา ฉันก็จะต้องถูกส่งไปแต่งงานในชนบท ฉันไม่สน คนที่จะต้องแต่งงานกับตระกูลซุนมีแค่ฉัน ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่อยู่ต่อ ดี ฉันจะยอมให้คุณในครั้งนี้ อ่า อ่า คุณคือจืออีใช่ไหม ฉันคือปัวปัวของคุณ ถนนนี้แย่มาก เฮ้อ เหนื่อยมากใช่ไหม มา เอากล่องมาให้ฉัน ปัว คุณป้า กล่องนี้ของฉันหนักนิดหน่อย เรามีรถไหม มี ไปกันเถอะ เรากลับบ้านกัน ขึ้นเร็ว เฮ้อ ลูกชายของฉัน กำลังยุ่งอยู่ในไร่นะ เรากลับบ้านรอเขา ขึ้นเร็ว โอ้ ช้าหน่อยนะ ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเรา รถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ นั่งให้มั่นนะ กลับบ้านแล้ว ผู้สร้างรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์สปอร์ต ผู้บุกเบิกรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์สปอร์ต เราถึงบ้านแล้วลงมาเถอะ ช้าช้านะ ช้าช้าอะทำอะไรอยู่เหรอ จืออี เรากลับเข้าบ้านแล้ว โอ้ คุณป้ากู คุณป้ากู ในที่สุดคุณก็กลับมาแล้ว ลูกแกะของบ้านเรานี่ ยืนไม่ขึ้นเลย โอ้ย ที่นี่ไม่มีซีกสู ฉันก็ไม่รู้จะดูยังไง ป้า ฉันเคยเรียนสัตวแพทย์มาก่อน หรือให้ฉันลองดูดีไหม ลูกแกะของเรา อาจจะให้เข็มเดียวก็หายแล้ว หรืออาจจะให้เข็มเดียวแล้วก็ไม่รอด เราจะรักษาเขาไหม เมื่อคืน ยังวิ่งเล่นอยู่เลย ตื่นเช้ามาก็เป็นแบบนี้แล้ว ฉันแค่อยากดู ยังมีหวังไหม อุณหภูมิต่ำไปหน่อย ลูกแกะยังขาดสารอาหารอยู่ ลูกแกเริ่มมีไข้แล้ว ถ้าวันนี้ยืนได้ ต่อไปก็แค่ให้เขานมเพียงพอ โอเคโอเค ขอบคุณนะ อืม ลูกสะใภ้ของฉันเก่งจริงๆ มองเธอไม่ค่อยมีความสุข ใช่ไหม ไม่ชอบชนบทของเราหรือ ไม่คิดเลย เธอเป็นสาวเมือง ยังจะรักษาสัตว์เลี้ยงได้ด้วย ชอบสัตว์เลี้ยงมากกว่า เลยเรียนรู้มาบ้าง ลูกสะใภ้บ้านเรามีฐานะไม่ดี เธอเป็นสาวเมือง ทำให้เธอรู้สึกไม่ดี ถ้าเธอไม่ชอบ งั้น ก็เลิกกันเถอะ ถ้าเธอไม่ชอบ งั้น ก็เลิกกันเถอะ กลับบ้านของเธอ บ้าน ฉันไม่มีบ้าน ขอโทษนะ ฉันพูดถึงเรื่องที่ทำให้เธอเสียใจ ตั้งแต่เธอแต่งงานเข้ามาในบ้านเรา ฉันจะถือว่าเธอเป็นลูกสาวที่รัก ไม่ให้เธอทำงานอะไรเลย ตั้งแต่ฉันแต่งงานเข้ามาแล้ว งั้นเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เธอก็เห็นแล้ว ฉันมีฝีมือ ขอแค่เราพยายามร่วมกัน จะต้องมีชีวิตที่ดีแน่นอน ดี แม่ ฉันกลับมาแล้ว นี่คือ สามีชาวนาหล่อขนาดนี้ทำงานในบ้าน หน้าตาแบบนี้ถ้าไปอยู่ในวงการบันเทิง ก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จได้ น่าเสียดายจริงๆ ยังทำอะไรอยู่ล่ะ มาที่นี่เรียกคนสิ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ภรรยา อะ ไม่ใช่ซื้อให้ลูกสะใภ้นะ ของขวัญแรกพบไปไหนแล้ว เอาออกมาเถอะ เขามีความตั้งใจดี เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเอาอะไรมา ฉันต้องแสดงออกให้ดูมีความสุข สร้อยข้อมือทอง นี่ต้องมีร้อยกว่ากรัมแน่ๆ ตามราคาตอนนี้ ยังไงก็ต้องสิบกว่าหมื่น ทำไม คุณไม่ชอบเหรอ ฉัน ฉันก็ไม่รู้ สาวๆชอบแบบไหน ฉันเลยซื้อทุกแบบ คุณดูสิ คุณไปซื้อแบบส่งมาเหรอ ซื้อเยอะขนาดนี้อาฉันบอกแล้ว เขาคือสาวเมือง ไม่ชอบทองแบบนี้ ของโบราณเชย ถือไว้ ลูกสะใภ้นะ ของแบบนี้ถึงจะโบราณเชย แต่ก็เป็นความตั้งใจของเขา เป็นความตั้งใจดีนะ ถ้าคุณไม่ชอบใส่ ก็เก็บไว้เถอะ เก็บไว้เป็นของล้ำค่า มาเถอะ แม่ก็เตรียมของขวัญให้คุณด้วยส่องแสงวาววับ คุณต้องชอบแน่ๆส่องแสงวาววับ หัวใจแห่งมหาสมุทร นี่ ยังทำอะไรอยู่ รีบใส่ให้ภรรยาของคุณเถอะ สงคราม ฉันยังคิดว่าสาวเมืองของพวกคุณชอบสิ่งเหล่านี้ของที่แวววาวแบบนี้เหรอถ้าคุณไม่ชอบนะพรุ่งนี้ไปข้างนอกกับแม่คุณชอบอะไรแม่จะซื้อให้คุณฉันนั่นบ้านเราจริงๆเป็นชาวนาหรือใช่แล้วบ้านเรานะบรรพบุรุษของเราทั้งหมดเป็นชาวนาแต่บ้านเราจนทำให้คุณลำบากใจถ้าพวกคุณยังถือว่าจนอยู่งั้นชีวิตที่ฉันเคยผ่านมาเป็นชีวิตที่ลำบากอะไรขนาดนี้นั่นที่ดินของบ้านเราปลูกอะไรบ้างเหรอปลูกแบบหลากหลายฉันจะพาคุณไปดู คุณพูดว่าที่นี่เป็นที่ดินของเราทั้งหมดโอ้นั่นไม่ใช่ ฉันก็พูดแล้วนี่มันเกินจริงไปหน่อยด้านหลังหมู่บ้านสถานที่ที่มองไม่เห็นเป็นที่ดินของเราทั้งหมดนะ และนี่ที่ดินของหมู่บ้านใกล้เคียงถูกลูกชายของฉันเช่าทั้งหมดปลูกที่ดินมากมายขนาดนี้ใช่ตอนนี้เรามีชนบทใหม่ได้บรรลุแล้วการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์รวมกันเป็นหนึ่งแล้วหนึ่งสายโอ้คือการรวมการผลิตทางการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์การขายและการแปรรูปเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดสร้างเป็นหนึ่งสายโซ่การผลิตที่สมบูรณ์แบบนี้ไม่เพียงแต่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแต่ยังสามารถทำเงินเล็กน้อยได้นั่นประมาณจะทำเงินได้เท่าไหร่เหรอไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านหรอก ใช่แล้วกาดใบนี้ให้เธอหมู่บ้านเราค่อนข้างลำบากอยากซื้ออะไรเธอก็ซื้ออะไรสักอย่างเธอเอาไปเถอะ แต่ เธอเป็นภรรยาของฉันของฉันก็คือของเธอเอาล่ะพอดีให้บ้านก่อนซื้อของเพิ่มสักหน่อยงั้นฉันจะไม่เกรงใจแล้วอืมอันนี้แหละถูกต้อง ดูยอดเงินหน่อยวางแผนให้ดีหน่อยอย่าใช้เกิน หลักสิบร้อยพันหมื่นแสน เก้าหลัก เก้าหลัก เงินเล็กน้อยนี้ ไม่พอหรอกฉันจะโอนเงินให้เธออีกหน่อยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอะอะไรไม่ต้องล่ะเดี๋ยวนะเธอเอาเงินในมือเธอให้สวีจือทั้งหมดเธอเป็นผู้ชายที่แต่งงานแล้วถือเงินไว้เยอะขนาดนั้นจะทำอะไรล่ะใครแต่งงานแล้วไม่ใช่ว่าภรรยาจัดการเงินทั้งหมดหรอกเหรอแม่พูดถูกแล้วเป็นฉันที่คิดไม่รอบคอบไม่ต้องหรอกจริงๆ ยังมีอีกไม่กี่ใบฉันลืมไปว่าเก็บไว้ที่ไหนเดี๋ยวหามันเจอกลับบ้านแล้วจะให้เธอฉันบอกแล้วของสิ่งนี้ต้องส่งให้ลูกสะใภ้เธอนี่ประมาทจริงๆทำไมไม่ทิ้งตัวเองไปเลย รู้แล้วแม่ต่อไปให้ภรรยาจัดการเงินทั้งหมด ยังมีอีกตั้งเยอะ ฉันเอาบัตรที่เธอให้วันนี้ไว้ที่นี่หมดแล้วถ้าเธอต้องการก็มาเอาเองอืมว่าแต่ว่าแต่บัตรเยอะขนาดนี้ข้างในต้องมีเงินเท่าไหร่กันนะประมาณหลายสิบล้านเลยล่ะ หลายสิบล้าน หลายสิบล้าน ว่าแต่บ้านเรา เมื่อไม่ขาดเงินขนาดนี้ทำไมโอ้ บ้านหลังนี้นะเป็นของพ่อแม่ฉันตอนที่เริ่มต้นจากศูนย์ใช้เป็นบ้านตอนนี้พ่อฉันเสียชีวิตแล้วแม่ฉันไม่อยากย้ายออกตอนนี้อายุมากแล้วฉันไม่สบายใจให้เธออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวที่นี่ก็เลยมาที่นี่เพื่ออยู่เป็นเพื่อนเธอถ้าเธออยู่ไม่ค่อยชินฉันสามารถอยู่ที่ที่ดินข้างๆสร้างบ้านหลังใหม่ให้คุณได้ไม่ต้องแล้วถึงแม้ว่าเราจะย้ายบ้านใหม่ป้าก็จะไม่ย้ายไปอยู่ที่นั่นที่อยู่ฉันคิดว่าการอยู่ที่นี่ก็ดีมากแล้วตกลงฟังคุณทำไมคุณถึงฟังฉันทุกอย่างเพราะพ่อฉันเคยพูดไว้ว่าฟังภรรยาจะรวย ลุงป้าแน่นอนว่ารักกันมาก เวลาก็ไม่แล้วเรานอนกันเถอะ เวลาก็ไม่แล้วเรานอนกันเถอะ เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกจริงๆต้องนอนแล้วเหรอเออ ขอโทษนะเป็นเพราะฉันคิดไม่รอบคอบฉันจะไปอยู่ที่บ้านลูกพี่ลูกน้องก่อนอยู่สักไม่กี่วันนะ ลูกสะใภ้ใหม่เสิร์ฟชาขอให้คู่บ่าวสาวเคารพแม่สามีตั้งแต่นี้ไปครอบครัวมีความสุข แม่สามีกินชา คุณอยากให้ฉันตายเหรอคุณยังรู้ด้วยเหรอฉันคิดว่าคุณไม่กลัวน้ำร้อนมันร้อนนะคุณนี่คือการอบรมของคุณนี่โอ้ยแม่ แม่ของฉันเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็กไม่ง่ายเลยคุณไม่สามารถยอมให้บ้างได้เหรอ คุณกำลังเปลี่ยนใจในความกตัญญูนี้ใช่ไหมน้ำร้อนขนาดนั้นให้ฉันถือไว้ตลอดเลยตั้งแต่เด็กจนโตฉันไม่เคยประสบกับความไม่เป็นธรรมแบบนี้รีบไปขอโทษแม่ฉันนะ ขอโทษฉันบอกคุณแล้วนะฉันไม่บริการแล้ว พอแล้วพวกคุณแต่งงานกันแล้วพรุ่งนี้พาเธอไปกลับบ้านเก่าทำบุญบรรพบุรุษแม่ผู้หญิงคนนี้ตื้นเขินและหยาบคายฉันทนไม่ไหวแล้ว แต่ตอนนี้เราขาดสภาพคล่องทางการเงินถ้าไม่มีสินสอดจากตระกูลสวีบริษัทก็จะล้มละลายรอให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้คุณก็อย่ากับเธอไปเถอะตอนนี้เพื่อครอบครัวสุนอดทนไว้ก่อนอดทนฉันรู้แล้วแม่ สองหกสองเจ็ดเจ็ด ข้างหน้าเขาทำอะไรกันอะข้างหน้าเส้นทางแคบมีร่องน้ำที่พวกคุณข้ามไปไม่ได้พวกคุณลงไปเดินข้ามไปเถอะนี่คือรถขับเคลื่อนสี่ล้อของฉันเหมือนกับรถเก่าของคุณเลยนี่คือรถขับเคลื่อนแปดล้อคุณก็ข้ามไปไม่ได้ถ้าไม่อย่างนั้นพวกคุณก็ควรลงไปเดินข้ามไปเองเถอะนี่มันคืออะไรรีบหลบให้ฉันหน่อย อากาศร้อนตายแล้วนี่มันที่ไหนกันเนี่ยบ้านคุณไม่ใช่ตระกูลมั่งคั่งเหรอทำไมบ้านเก่าถึงอยู่ที่นี่ที่นี่มันชนบทที่ยากจนบ้านเก่าขยับได้ไหมผลักให้แรงหน่อยรีบหน่อย ผลักไม่ไหวเลย อ้าวป้า มามา อ๋อแบบนี้เหรอช่วยผลักรถให้ฉันหน่อยฉันให้เงินคุณห้าร้อยบาทนี่มันคนอะไรกันทำไมเป็นคุณ พี่ ทำไมเป็นคุณพี่ เธอคือน้องสาวคุณที่รักอืมคุณรู้จักกันเหรอฉันคือเธอแน่นอนว่าไม่รู้จักสวีฮั่นเยียนคุณแน่ใจว่าคุณไม่รู้จักฉันเหรอ พี่ตระกูลซุนไม่เคยมองเราอยู่แล้วบ้านเรานี่เป็นพวกคนรวยใหม่ถ้ารู้ฉันมีพี่สาวคนหนึ่งแต่งงานเข้าไปในชนบทฉันยิ่งไม่กล้าสู้หน้ามากขึ้นฉันคือพี่สาวแท้ๆของคุณนะอุ๊ยคุณรำคาญไหมจำไว้อย่าบอกว่าเธอรู้จักฉันนะแล้วก็รถคันนั้นช่วยผลักมันมาที่นี่หน่อยนะคุณทำอะไรอยู่นานขนาดนี้ เห็นแก่เงินต้องให้แปดร้อยถึงจะให้เราผลักรถคุณทำแบบนี้มีความหมายไหมโอเคแล้วนะรีบๆหน่อยให้แปดร้อยกับคุณช่วยผลักรถให้ฉันหน่อยชาวบ้านที่ไม่มีความรู้คนพวกนี้เป็นใครกันลูกสะใภ้เราไปกันเถอะไปกันเถอะอ้าคุณอย่าไปนะฉันฉันให้พวกคุณผลักรถให้ฉันพวกคุณสองคนหูหนวกหรือไงคุณมีสิทธิ์อะไรถึงจะลงมือฉันลงมือทำไมผู้หญิงแก่คนนี้ฉันจะทำให้เธอตายจริงๆคุณไม่ใช่เหรอไม่ต้องถูกผู้หญิงแก่คนนี้รังแกใช่ไหม สวีจือคุณกล้าตีฉันเหรอตั้งแต่เด็กจนโตพ่อฉันยังไม่เคยตีฉันเลยคุณกล้าตีฉันจริงๆพี่สาวคนโตเสมือนแม่อีกคนฉันจะไปแทนแม่จะสอนคุณให้ดีใครสอนคุณให้พูดกับผู้ใหญ่แบบนี้ คุณทำอะไรอยู่ที่นี่คุณไม่ช่วยฉันเธอตีฉันโอเคพวกคุณสองคนรีบขอโทษฉันหน่อยอ้าพวกคุณสองคนหนุ่มสาวทำไมถึงพูดแบบนี้มีเงินก็มีเหตุผลแล้วลูกชายของฉันยังมีเงินอยู่ฮึมอาจจะเงินของลูกชายฉันมากกว่าเงินของสามีคุณอีกนะอะไรทำให้มารังแกสะใภ้ของฉันทำไมเธอเป็นสมบัติของบ้านเรานะ ฉันได้ยินเรื่องตลกอะไรหรือเปล่า เธอถึงกับพูดว่า ลูกชายของเธอรวยกว่าคุณ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณรู้ไหมว่าฉันคือใคร ฉันคือซุนเสี่ยวจากเจียงเฉิง ตระกูลซุนของเราอยู่ที่เจียงเฉิง มีทรัพย์สินหลายพันล้าน ตัวเลขยาวขนาดนี้ คาดว่าเธอคงเคยได้ยินแค่หมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหม ก็แค่มีที่ดินในบ้าน ทุกปี มีรายได้ประมาณหมื่นกว่าหยวน ก็เลยคิดว่าตัวเองรวยแล้ว อ่า ทำไมคุณไม่เชื่อกันล่ะ เฮ้อ ดูสิ นี่คือลูกชายของฉันนะ ที่ซื้อให้ลูกสะใภ้ของฉัน เป็นกำไลทองคำใหญ่ กำไลอันนี้ ใช้จนหมด เงินออมทั้งหมดของบ้านคุณใช่ไหม หรือว่าเริ่มใส่ของปลอมแล้ว คุณก็ให้ถือว่ามันเป็นของจริง ก็ให้ถือว่ามันมีค่าเป็นแสน พวกเธอพวกบ้านนอกนี้ ไม่เข้าใจใช่ไหม หลายแสน มันแตกต่างจากหลายพันล้านนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคิดว่ามันจะมากแค่ไหนนะ หนึ่งพันล้าน เหมือนกับบ้านไหนๆก็มี ไม่ใช่แค่บ้านเราที่มีเงิน หมู่บ้านเราทั้งหมดมีเงิน บ้านไหนก็ได้ ก็สามารถเอาออกมาหลายแสนได้ สวีจือ ถ้าปัวปัวของคุณบ้าไปแล้ว คุณรีบพาเธอไป ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพ คืนให้ลูกชายของเธอ เก้าสิบล้าน หลายสิบล้าน หลายแสนเล่นได้สบาย พวกคุณสองคน เคยเล่นเป็นครอบครัวกันไหม อ่ะ สามีของฉัน จริงๆแล้วไม่มีหลายสิบล้าน คุณยังมีสติอยู่บ้างนะ เพราะว่าเงินของเขา ตอนนี้อยู่ในมือฉัน สวีจือ คุณนี่ ปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นได้เร็วดีนะ คุณเพิ่งแต่งงานเข้ามาไม่กี่วันนะ นี่มันพูดจาไร้สาระ ความสามารถในการพูดโอ้อวด ก็เรียนรู้ได้ดีนะ ฉันไม่ได้พูดโอ้อวด คุณมองให้ชัดนะ นี่คืออะไร หัวใจแห่งมหาสมุทร